เลาะป้ายยาเขาไปทั่วเลยเขาไปทั่วเลยเขาไปทั่วเลย
เขาไปทั่วเลยเขาไปทั่วเลยเขาไปทั่วเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟนะครับวันนี้เซลล์กอล์ฟจะพามาชม เจ้าของรถนะครับ ผู้ที่ เลาะป้ายยาเขาไปทั่วเลยเอ้ยเอ้ยอันนี้คอนเทนต์อะไรเนี่ยโอ้ยแกล้งครับอันนี้แกล้งแกล้งขำๆครับผม <laughs> รู้สึกว่าเริ่มจะขาอ่อนแล้วครับเมื่อกี้โดนไป <laughs> กี่รอบแล้ว
สามรอบแล้วครับ
สามรอบนะครับ
นี่คือการส่งรถ
เซลล์ขอสองรอบนะครับ พี่นุจัดให้เลยสามรอบ หอบแดกแล้วครับนี่ครับ สถานที่ที่เรามาส่งรถนะครับ สนามนางงัวนะครับบ่อ อันนี้เขาเรียกบ่ออะไรพี่
สระลอยฟ้า
สระลอยฟ้าเฮ้ยสระลอยฟ้าไม่มีน้ำ อ่ะโอเค นะครับก็ เมื่อกี้เป็นคอนเทนต์สนุกสนุกครับแค่โชว์หน่อยว่า
ทดสอบสมรรถภาพ
เออ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่นุครับ ตรงนี้ครับกับเจ้าของ KLX สองสามศูนย์นะครับคันใหม่นะครับ อ่า อันนี้รู้สึกว่า
เหนื่อย
จะเหนื่อย <laughs> ตอน
แดดแดดแดดโคตรแรงเลย
ครับอันนี้แก๊งแก๊งนางง่วงนะพี่เนาะ
สายลุยนะง่วงครับ
ใส่เลยนางง่วงตอนนี้ป้ายยาไปกี่คันแล้วครับ
ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เออ
แล้ววันนี้ก็ได้ไปเพิ่มเติมอีกหนึ่งคัน
หนึ่งคันรถเจ้าของเอง
รถเจ้าของเองแล้วพรุ่งนี้อาจจะมี เอ บี เอส ออกมาเพิ่มอีกหนึ่งคันในกลุ่มสายลุยนะง่ว
อ่ะ เดี๋ยวเราก็เอามาส่งที่นี่ที่เดิม
แล้ว เดี๋ยวเขาติดงานเจ้าของติดงาน
<laughs> อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็ไปป้ายป้ายยาไปหลายคนแล้วครับก็ถึง เวลาป้ายตัวเองบ้าง นะครับขอบคุณพี่นุมากครับที่ใช้บริการนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับพี่